แดงหลายพอได้เก็บอยู่จ้ะ พอได้เก็บเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ หมู่นั่นก็เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เก็บแต่ เก็บแต่ที่มันแดงๆ พุ่นแดงหลายอยู่พี่น้องพุ่น มาเก็บกับบ่ทันได้พอสิได้ซอแช่ช่องฟรีซดอกพี่น้อง บ่พอสิได้ใส่ช่องแข็งไว้กินดอก <laughs> พริก เว้าเรื่องพริก พริกแดงบ่ทันคนพี่น้องจ๋า คนกินดี กินดีทั้งข่อย กินดีทั้งพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็กินดี พ่อใหญ่ก็กินเผ็ดพุ่นจ้ะ ข่อยก็กินเผ็ด โอ้ย พี่น้อง ได้ส่ำนี้จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้กะบ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เห็นอัน <laughs> ฝรั่งน้อยเหลียวเบิ่ง <laughs> ฝรั่งน้อยส่งหนังสือพิมพ์ ยืดคอเบิ่งข่อยพี่น้องจ๋า <laughs> เอาพาพี่น้องอยู่ในป่าพริก มาจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> เด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เด็กน้อยนักเรียนเสาร์อาทิตย์ กะเด็กน้อยฝรั่งเขาเจ้าก็ขยันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์เขาเจ้าก็หาเก็บ เอ่อ อันหาส่งหนังสือพิมพ์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ข้อยก็บ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้องจ๋า ข้อยถ้าเก็บพริก <laughs> พริกข้อยมันแดงอยู่จ้ะ มันแต่ว่ามันแดงบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ฮัลโหล handsome <laughs> พ่อใหญ่หัวเราะ มันแดงอยู่พี่น้องจ๋า แต่ว่ามันแดงบ่ทันเต็ม เต็มอัตราเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันยังเป็นแดงเขียวๆ อันนี้มันเป็นแดงหมดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กะกินไปเรื่อย เก็บไปเรื่อย กะกินไปเรื่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องจ๋า หลังจากที่ เอ่อ คลิปล่าสุดเนาะจ้ะเนาะ เมียฝรั่งนั่งเล่าก็ อ่า รีวิวรถ เอ่อ มิสเตอร์ลีโอให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ รีวิว เอ่อ มิสเตอร์ลีโอหรือว่ารถ camper van ให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า อ่า อยู่จั่งใดกินจั่งใดอยู่ในรถเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า การไปเที่ยวการไปตะล่อนตะล่อนไปกับรถ camper เนาะจ้ะเนาะ หรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นรถตู้ล่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าขอบอกเลยจ้ะ แดดดีเด้อจ้ะเนาะพี่น้อง แดดดีแต่ว่าอากาศก็เย็นนะจ๊ะพี่น้องพริกข่อยเลยบ่แก่พริกข่อยเลยบ่แดง มันได้แดงซ่านะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่มันเม็ดเม็ดมันดกเม็ดมันเต็มจ้ะพี่น้องจ๋านี่จนว่ากิ่ง โอนกินเอียงแต่มันว่ามันยังแดงซ่ามันยังเป็นฉ่ำๆเขียวๆเนาะจ้ะเนาะมันมันบ่ทันได้แดงเต็ม อันนี้ก็ตำบักหุ่งสองเที่ยก็สิหมดแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ายังดีอยู่เนาะพี่น้องมันยังมีพริกข่อยมีพริกแห้งเนาะจ้ะเนาะพริกแห้งที่ให้หลานสะใภ้ส่งมาตั้งแต่บ้านตอนนั้นก็หลายโลอยู่เนาะเป็นสิบโลอยู่เนาะพี่น้องเนาะทั้งพริกป่นทั้งพริกแห้ง ก็ไปเที่ยวมาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ บ่บ่ทันได้เริ่มต้นสิเว้าอั่นนินทาวิไลมันดอกเนาะพี่น้องเนาะยองก็สิมาเว้าว่าการไปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าอ่าคลิปที่พี่น้องเบิ่งผ่านๆมาก็คือก็มีเวลาหยุดเนาะจ้ะเนาะข่อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะมีเวลาหยุดแล้วก็พอดีกับเด็กน้อยปิดโรงเรียนโรงเรียนข่อยก็ปิดแล้วพอดีกับอ่าพอปิดโรงเรียนก็เฮ็ดงานไปในช่วงหนึ่งก็ร้านร้านอาหารที่เฮ็ดงานเพิ่นก็ปิดเพราะว่าลูกเพิ่นอ่าลูกเพิ่นมี holiday ช่วงปิดเทอมเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ปิดร้านไป holiday พาลูกพาเต้าไป holiday ร้านก็ปิดข่อยก็เลยได้มีโอกาสว่าเออที่แรกก็ดีใจว่าบ่ได้ไปโรงเรียนสิได้เฮ็ดงานหลายๆมื้อเต็มๆมื้อเนาะปกติไปเฮ็ดสองมื้อเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้ไปเฮ็ดสองมื้อมื้อละสี่ชั่วโมงจั่งซี้เนาะก็เดือนหนึ่งก็สี่ร้อยห้าสิบยูโร ก็ <laughs> ก็บ่ซะว่าหลายดอกแต่สำหรับผู้อื่นแต่สำหรับข่อยมันก็หลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบัดนี้ข่อยก็ดีใจว่าเออบ่ได้ไปโรงเรียนก็สิได้เฮ็ดงานมื้อละอั่นอาทิตย์ละหลายมื้อบัดเจ้านายเพิ่นหยุดบัดนี้พี่น้องจ๋าก็เลยบ่ได้ไปพอดีก็ตัวข่อยก็เออก็เปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะพอดีหยองกับพ่อใหญ่ก็เปลี่ยนว่าเออเฮาจั่งซั้นเฮาก็ไปเที่ยวก็ไปก็เกือบยี่สิบเอ็ดมื้อพู้นล่ะพี่น้องบวกรวมๆแล้วเนาะอ่านับการเดินทางไปคักๆก็สิบแปดมื้อเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋านับการที่ว่าก่อนสิออกจากบ้านไปเลาะหม้องหั้นหม้องนี้ไปเริ่มจุดที่ที่เมืองอีโพเฟนก็สองมื้อก่อนสิไปฮอดเนาะจ้ะเนาะเลาะไปนอนไปหาเก็บเห็ดไป <laughs> พี่น้องจ๋าขับรถไปหม้องใดถ้าพ้อป่า คือถ้าพ้อป่าสนเนาะจ้ะเนาะพ้อป่าสนมีป่าสนหลายหรือว่าเบิ่งเบิ่งมันเป็นแบบว่ามอดหลายจั่งซี้เนาะก็บอกพ่อใหญ่หยุดแหน่ <laughs> เออผู้บ่าวน้อยส่งหนังสือพิมพ์ประมาณสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วพี่น้องเขา สามสี่คน ส่งหนังสือพิมพ์แต่ละบ้าน <laughs> เชิญในทัก <laughs> อ่า กะการไปเที่ยวกับรถนอนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็สิบอกว่าก็คือกะจั่งรีวิวให้พี่น้องเห็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดนอนจั่งใดอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะจ้ะเนาะไปเที่ยวกะ ไปเลาะๆในในประเทศเยอรมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไกล กะบ่ได้ออกนอกประเทศเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ก็เลาะไปเรื่อยๆตามเมืองนั้นเมืองนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าค่ำหม้องใดก็หยุดหม้องนั้นค่ำหม้องใดก็นอนหม้องหั้นเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พ้อเมืองหม้องใดงามพ้อหมู่บ้านหม้องใดงามก็พากันแวะพากันหยุดพากันเซาแล้วก็ค่ำก็พากันไปต่อจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าสมมุติว่าขับไปเช้าตื่นขึ้นมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะออกออกจากตรงนี้ปึ๊บก็ ขับไปเอ่อพ้อหม้องงามก็หยุดอ่าหยุดพอนี้ก็ถ้าตกบ่ายก็เอ้าเอ่อไปขับต่อไปอีกก็พ้อหม้องจุดนอนหาหม้องนอนก็กลางคืนพักคืนหรือว่าถ้าถูกใจก็นอนตรงจุดนั้นสองคืนจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋านอนหม้องละสองคืนหม้องละคืนสองคืนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหม้องใดถ้าขับรถไปแล้วมันค่ำมันบ่มันบ่ทันถึงจุดหมายก็แวะพักเช้าก็เดินทางต่อแต่ว่าเดินทางก็บ่ได้ได้ว่าตั้งหน้าตั้งตาเดินทางเนาะจ้ะเนาะเว้าถึงว่าจากเมืองมิวนิกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าจากมิวนิกสิไปเมืองเคิร์นหรือว่าเมืองโคโลนโคโลนนี่ก็ถ้านับบ้านเราก็บ่เกินบ่เกินจากเอ่อจากขอนแก่นไปกรุงเทพเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ถ้าขับรถตั้งหน้าตั้งตาขับอีหลีนี่ก็เอ่อถ้าตั้งหน้าตั้งตาขับแบบแบบตั้งใจขับไปก็ส่ำบ้านเราไปกรุงเทพนั่นล่ะเนาะพี่น้องส่ำส่ำส่ำขอนแก่นไปกรุงเทพแต่ว่าอ่าประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยกิโลประมาณซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าหั้งใส่คือว่าเราไปเที่ยวเราไปเลาะเนาะจ้ะเนาะก็เลาะไปเรื่อยๆเที่ยวไปเรื่อยๆตะลอนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะเจ้าติดตามรับชมคลิปให้วิไลเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าก็คลิปที่แล้วก็เว้าพื้นวิไลเนาะจ้ะเนาะยองพาเว้าพื้นวิไล <laughs> พาเว้าพื้นเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> คลิปที่แล้วเว้าพื้นเจ้าของไปฮอดที่ว่าหาแฟนให้เพิ่นแล้วคลิปที่แล้วก็เว้าไปฮอดที่ว่าอ่าพ้อแฟนฝรั่งเป็นอ่าบ่ได้พ้อเนาะจ้ะเนาะคือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ในเว็บไซต์การหาคู่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าอ่าในเว็บไซต์นี่พี่น้องจ๋าข้อยก็บ่ค่อยได้ว่าเก่งหรือว่าข้อยบ่ได้เป็นอัจฉริยะในการหาคู่แต่ข้อยแต่ข้อยได้เว้าไปแล้วว่าการหาคู่ในเว็บไซต์มันบ่แม่นอ่ามันบ่แม่นเอ่อสิแบบว่าเอ่อสิต้องโดนหลอกเสมอไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าเอ่อถ้าทุกคนสิคิดว่าโอ๊ยกาหาคู่ในเว็บไซต์ไม่มีความจริงใจเนาะจ้ะเนาะข้อยพ้อพ่อใหญ่ข้อยก็พ้อในเว็บไซต์เด้พี่น้องจ๋าข้อยก็พ้อในเว็บไซต์หาคู่พ้อในเว็บไซต์หากิ๊ก <laughs> ถ้าเอิ้นบ้านเราก็เอิ้นว่ากิ๊กแม่นบ่พี่น้องจ๋าพ้อในเว็บไซต์หากิ๊กจั่งพ่อใหญ่น่ะจริงๆพ่อใหญ่เลามีเมียมีครอบครัวอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าธรรมเนียมฝรั่งบ่คือธรรมเนียมบ้านเราเนาะจ้ะพี่น้องเนาะธรรมเนียมบ้านเราอ่าถ้าอยู่กันเป็นคู่ผัวตัวเมียแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าสิแยกกันก็คือแยกกันขาดปุดไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าธรรมเนียมฝรั่งถึงบ่ฮักกันถึงบ่เกลียดกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องแต่เขาเจ้าก็อยู่นำกันใช้ชีวิตอยู่นำกันอยู่เรือนนำกันแต่ว่าเขาเจ้าก็สิแบบว่านอนไผนอนมันอ่าบ่มีซ้ำซิมร่องกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ่มีอะฮืออะฮาเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าอยู่ไผอยู่มันแต่ว่าอยู่ร่วมกันในบ้านหลังเดียวกันอยู่ทั้งลูกทั้งเต้าแต่ว่าอยู่ร่วมกันเนาะจ้ะเนาะจังกรณีของพ่อใหญ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากรณีของพ่อใหญ่กะเล่ากะมีเป็นเล่ากับเมียเล่ากะประมาณสิบกว่าปีแล้วก่อนเล่าสิฮู้จักว่าข่อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องก่อนเราสิฮู้จักข่อยก่อนเราสิเข้าไปในเว็บนี้แล้วก็คุยกับข่อยเราไปเที่ยวประเทศไทยครั้งที่สอง เราว่าเราไปเที่ยวประเทศไทยครั้งที่สองเราก็เลยเล่นครั้งแรกเราไปกับเมียแต่ว่าเราไปแยกกันอยู่กัมพูชาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไปไทยแวะไปไทยคนเดียวแล้วก็กลับคืนไปหาเมียอยู่กัมพูชาคือว่าเพิ่นเที่ยวในแบบว่าเป็นเที่ยวเป็นกลุ่มเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ครั้งแรกเราก็เราเราว่าครั้งแรกเราไปเที่ยวประมาณอาทิตย์นึงแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วครั้งที่สองนี่เราวางแผนเที่ยวยาวแล้วบัดนี้เราก็ เอาง่ายๆเว้าไปพี่น้องสิฮู้เมิดเนาะเลยสิบ่ได้นินทา <laughs> เอาพี่น้องจ๋าอ่าเว้าไปพี่น้องสิฮู้เมิดความความหมายว่า อ่า การหาคู่ในเว็บ กะมันอยู่กับตัวเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามันอยู่ที่ตัวเราถ้าเราโลภถ้าเราโลภมากหรือเราคิดว่าอยู่ๆจะมีคนมาทุ่มมาให้นะมันบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าซุมื้อนี้อ่า ฝรั่งกับหญิงไทยมันก็บ่คือสมัยตะกี้เนาะจ้ะเนาะสมัยเอื้อยสมัยแม่เฮาตะกี้ <laughs> สมัยรุ่นรุ่นพี่ๆรุ่นเขาเจ้าเป็นมาดงมาดามเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าก็โชคดีมีชัยไปเขาเจ้าก็สมัยตะกี้มันบ่คือซุมื้อนี้อ่า อ่าฝรั่งเพิ่นก็มีแฟนเป็นคนไทยคนเอเชียหลายเพราะว่าประเทศนั้นประเทศนี้เนาะเนาะแต่แถบเอเชียเฮาก็มาเป็นคุณมาดามหลายเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าหยองบ่ได้เป็นมาดามเด้อพี่น้องเด้ออย่ามาเอิ้นหยองมาดามเด้ออย่าหาเรียกนะคะหยองไม่ใช่มาดามนะคะ <laughs> หยองก็เป็นหยองจังซี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นข่อยข่อยก็เป็นข่อยจังซี่แหละจ้ะอันนั้น อันนั้นมีอัน พี เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นว่าเห็นยามใดคือสิมักเนาะเสื้อหัวใจสีแดงพี่น้องจ๋าเว้าซะซื่อๆ เสื้อผ้าอยู่ในนี้นับสิ้นได้แม่นแต่กกน <laughs> ข้อยเป็นคนที่บ่ค่อยมักซื้อเสื้อผ้าพี่น้องจ๋าอยู่บ้านคือกันเสื้อผ้าข้อยก็บ่หลายเสื้อผ้าข้อยก็นับสิ้นได้ได้นิดๆหน่อยๆเสื้อผ้าบ่หลายเป็นคนที่แบบว่ามักฮักสวยฮักงามผู้หญิงทุกคนก็รักสวยรักงามนะนะพี่น้องเนาะแต่ว่าข้อยก็มักอยู่แต่ว่าข้อยเป็นคนที่แบบว่า งามข้อยละพี่น้องข้อยคิดว่าข้อยงามข้อยละส่ำนี้ <laughs> เสื้อตัวนี้ก็คือใส่แล้วใส่อีกพี่น้องจ๋าเฮาใส่แล้วเฮาก็ซักเนาะเฮาบ่ได้ใส่แล้วปิ้นลายใส่คือ <laughs> คือเขาเจ้าว่าเนาะพี่น้องใส่แล้วเฮาก็ซักเอาพี่น้องจ๋ามื้อนี้เว้าเม้ามอยไปโดนแล้วเดี๋ยวอันสิหาอัน เก็บพริกตัดหญ้าต่อไปพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ถอนหญ้าอยู่ฝั่งพุ่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะกลับมาจากเที่ยวก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะพอดีก็ พริกข่อยพี่น้องจ๋าข้อยไปเที่ยวข้อยก็ห่วงพริกดีอยู่ว่าเพื่อนบ้านเพิ่นใจดีเพิ่นหดไว้ให้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋ามันแดงอยู่เด้อพี่น้องมันแต่ว่าแต่ว่ามันแดงแบบ อืมมันกำลังจะเริ่มแดงพี่น้องแต่ขอบอกพี่น้องเนาะพริกข่อยดกๆเลยนี่นะพี่น้องจ๋า มันเขียวมันยังเริ่มแดงแดงน้ำตาลก็แดงนี่แต่ว่ามันซาพี่น้องเมื่อดวนเมื่อดวนเมื่อดวน <laughs> เมื่อเดือนนี่พริกข่อยสีแดงเมิดไห้บ่พี่น้องจ๋าพริกข่อยบ่แดงเมิดดอกพี่น้องจ๋าแล้วบัดนี้มีเอาเอายังบ่ทันจบขอต่ออีกหน่อยหนึงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อ่ามีพี่ๆอยู่ในอันอ่าเพิ่นคอมเมนต์มาถามเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าอันนั้น เฮ็ดจั่งใดหน้าหนาวเพราะว่าพี่น้องจ๋ามันดกอีหลีเด้นี่พี่น้องบ่แม่นข่อยเว้าโพดเว้าโพมโนไทยเด้ข่อยเลี้ยวไปนี่มันมีแต่มันมีแต่เม็ดเด้พี่น้อง <laughs> มันมีแต่เม็ดพริกเด้เนี่ยอันนั้นจนมันแอนมันงอนมาทางพี่หมดเนาะจ้ะมันมันแอนมาทางพี่ข่อยบ่จักคำสิเฮ็ดข่อยก็ปล่อยไว้จังซี่ล่ะพี่น้องจ๋านี่จนมันแอนมางอนมันหมดอันเพิ่นถามมาอันยามหน้าหนาวเฮ็ดจั่งใดคนหน้าหนาวข่อยก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดดอกจ้ะพี่น้องจ๋าผู้อื่นเขาเจ้าอาจสิแบบว่า หน้าหนาวเขาเจ้าเก็บอ่าเขาเจ้าเอาใส่เอาใส่กระถางไปไว้ในเรือนเพราะว่าเพิ่นมีพื้นที่เรือนใหญ่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าพี่น้องเนาะพื้นที่เรือนเพิ่นกว้างแล้วเพิ่นก็อ่าสถานที่หรือว่าเรือนเพิ่นใหญ่เพิ่นก็มีหม้องเก็บเพิ่นก็อาจสิเอาไปใส่กระถางเนาะจ้ะเนาะเอาไปใส่กระถางแล้วก็พอหรือว่าถ้าเพิ่นมีอ่าบ้านเป็นกระจกเนาะจ้ะเนาะเป็นห้องเป็นกระจกสำหรับเอ่อสำหรับปลูกต้นไม้ในหน้าหนาวจังซี้เขาเจ้าเอาไปไว้เขาเจ้าอาจสิได้กินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ข่อยนี่ข่อยก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะข่อยก็ปล่อยไว้จั่งซี้เพราะว่าถ้าหนาวมากก็แล้วแต่บุญแต่กรรม <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องก็สิตักไปจักสองสามต้นอยู่จ้ะพี่น้องสิไปตั้งไว้ในห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าพื้นที่หม้องตุข่อยอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ดีที่มีสวนเนาะจ้ะเนาะบ้านหลังนี้ที่ดีที่มีสวนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแต่ว่าห้องก็เป็นห้องน้อยๆหม้องนอนกับห้องรับแขกก็อันเดียวกันคือข่อยบอกพี่น้องไปแล้วพี่น้องจ๋าข่อยเว้าข่อยคุยหลายคลิปแล้วว่าห้องน้อยๆอยู่น้อยๆสองเฒ่าอยู่กันออตอแอแตะเนาะจ้ะพี่น้องแต่ก็มีความสุขเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าอ่าของกับพี่น้องมื้อรุ่นคลิปใหม่คลิปหน้าจังมาอันเม้ามอยอันเรื่องวิไลกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มา say hello หลังจากอันไปเที่ยวมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหลังจากไปเที่ยวมาก็มา say hello พี่น้องก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาเว้าเม้ามอยเรื่องของวิไลเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าครั้งที่แล้ว <laughs> คือจบไปเนาะจ้ะเนาะกับอ่าอ่าฝรั่งอเมริกาเนาะจ้ะเนาะจากที่ว่าแค่เอ่อสิบสี่มื้อเนาะจ้ะเนาะรู้จักสิบสี่มื้อเนาะจ้ะเนาะก็ตีสักหลายประมาณนั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่จริงๆเที่ยวนำกันจริงๆก็สิบสี่มื้อก็มาอยู่เรือนอีกอาทิตย์นึงเนาะจ้ะเนาะก็ตีซะยี่สิบเอ็ดมื้อพอหลังจากเพิ่นบินกลับไปเพิ่นก็พยายามสิเดินเรื่องเอาข่อยไปต่างประเทศเอาข่อยไปบ้านเมืองเพิ่นแต่ข่อยว่ามันไกลและอีกอย่างนึงการฮู้จักกันก็ยังฮู้จักกันบ่ทันโดนเนาะจ้ะเนาะข่อยก็ย้านเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ย้านเพิ่นเอาไปขาย <laughs> ถ้าไปขายเราแบ่งกันนี่ข่อยเอาอยู่พี่น้องแต่ขายแล้วเขาเอาเงินผู้เดียวแล้วข่อยไปลำบากลำบนใช้หนี้ข่อยบ่เอา <laughs> เนาะพี่น้องเนาะก็ผ่านไปเนาะจ้ะเนาะเอามาคือที่นี่มากันอ่าปัดที่นี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเอาไว้คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะเอาไว้คลิปหน้ามาคุยกันว่าวิไลพ้อพ่อใหญ่มักได้จั่งใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าเจอพ่อใหญ่มักแบบใดคุยแบบใดจั่งใดจั่งใดพ่อใหญ่มักได้มาตกลงปลงใจและอยู่กันมาจนได้หกปีเจ็ดปีเท่าซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะเนาะพี่น้องต้นตะไคร้ใบบักกูดฝากให้เด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ฝากวิไลแม็กด้วยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะจ๊ะเนาะอ่าเบิ่งคลิปแล้วอิหยังแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋ากระดิ่งที่มันมีข้างๆก็กดดังกิ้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 งเลยเด้อพี่น้องจ๋ากดจุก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 กระดิ่งอยู่ข้างๆก็กดให้มันดังกิ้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 ง <laughs> ยามมีคลิปใหม่ก็สิเตือนพี่น้องได้มาฟังได้มาคุยนำกันเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าเอาพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไปก่อนขอไปหาเล่มบอกพริกก่อนเด้อพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ